สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงการเล่นนะครับการตีกลองแบบ linear นะครับผมคำนี้เนี่ยได้ยินมา ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยของการตีกลองนะครับผมการเล่นแบบ linear เนี่ยนะครับผมเป็นการเล่นที่แบบ ถ้าอธิบายให้เข้าใจตามตามที่ผมเข้าใจนะครับก็คือการเล่นแบบ เล่นให้มือและก็เท้าเนี่ยไม่พร้อมกันไม่พร้อมกันก็คือเล่นทีละตัวโน้ตไปเลยนะครับมือเท้าเนี่ยจะไม่ไม่ลงพร้อมกันโดยปกติเนี่ยเวลาเราเล่นถูกไหมครับกลองเนี่ยจะเล่นเป็น เห็นไหมสังเกตว่า hi-hat กับ snare จะพร้อมกันหรือบางครั้งจะเป็น hi-hat เบส drum snare พร้อมกันด้วยซ้ำไป นะครับผมแต่การเล่นแบบ linear เนี่ย เท้ามืออะไรต่างๆเนี่ยจะไม่พร้อมกันเลยยกตัวอย่าง ประมาณนี้นะครับผม ก็คือการเล่นที่จะไม่พร้อมกันนะครับผม linear เนี่ยก็ ส่วนใหญ่ที่เขานิยมนำไปใช้ก็คือเป็นอารมณ์เหมือนเพลงกอสเปลแนว แนวกอสเปลก็คือเพลงในโบสถ์นะครับผม แล้วก็หลังๆเนี่ยก็มีคนนำมาใช้ในกับเพลง popular เยอะมากขึ้นเพลงฮิปฮอปก็เยอะมากขึ้นเพราะว่ามือกลอง ที่เล่นกับ วงต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นสุดยอดฝีมือหลายๆคนเลยเนี่ยก็นำลูก linear ต่างๆพวกนี้มาปรับใช้นะครับในการเล่น กับวงนะครับก็ทำให้บทเพลงดูน่าสนใจมากขึ้นโอกาสต่อๆไปนะครับผมก็จะนำลูก linear เนี่ยมาสอนให้เพื่อนๆในโอกาสต่อๆไปแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าหลายๆคนที่กำลังงงสงสัยอยู่กับคำว่า linear linear เนี่ยคืออะไรก็คงจะกระจ่างมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับแต่ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ